เปลือกมันบางมาก ดูดิ อุ้ย สวยอยู่นะ เอ้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PLOY TOGO นะคะ วันนี้เป็นวันที่เรา รอคอยลอยคอมานานนับแรมปี ก็ตามปกเลย พอได้ทำการสั่งทุเรียนจากเพจนายดำนะคะ เป็นการขายทุเรียนแบบออนไลน์ และเป็นการสั่งทุเรียนออนไลน์ครั้งแรกของพลอยเหมือนกันพลอยจะมาลองแกะข้างในดูซิว่าเนื้อที่พลอยได้จะเป็นยังไง ถ้าอยากได้สุกมากเราก็บ่มไปเลยหลายๆวัน แต่ถ้าอยากได้แบบสุกๆดิบๆประมาณวันหรือสองวันก็น่าจะได้แล้ว เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ ว่าพลอยจะแกะทุเรียนได้ไหม แล้วก็เนื้อที่ได้จะเป็นยังไง ไป let's go และนี่ก็คือทุเรียนออนไลน์ของนายดำนะคะ โปรที่เราสั่งมาก็คือนี่เลย สาม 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 สามร้อยสามสิบสาม บาทส่งฟรี จะเป็นทุเรียนหมอนทองลูกเล็กจะได้ สอง หรือ สาม ลูก น้ำหนักเนี่ยจะไม่เกิน สามจุดห้า โล หน้ากล่องเนี่ยเขาก็จะระบุมาชัดเจนเลยนะว่า กรุณาถ่ายวิดีโอตอนเปิดกล่องโดยไม่ตัดต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแกะดูในกล่องดีกว่าว่าเราจะได้ทุเรียนกี่ลูก ขอมือมีดหน่อยค่ะ มาค่ะ เราจะมาแกะกล่องข้างในกันแล้ว จะดูซิว่าเราจะได้ทุเรียนทั้งหมดกี่ลูกนะคะ ชิชิชิทุย น่าจะสองว่ะ น่าจะสอง แบบกลิ่น กลิ่นไม่รู้กลิ่นกล่องหรือว่ากลิ่นทุเรียนอะหุย นี่เป็นแบบนี้
มาแบบดิบ
ใช่ยังดิบอยู่เลยยังกินไม่ได้
ๆดิบคือไม่มีโปรเทค
แต่ภูอ่ะก็ถือว่าสวยอยู่นะ เดี๋ยวเรารออีกสามวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาเคาะๆดูว่าจะกินได้ไหม ถ้ากินได้แล้วก็จะแกะให้ทุกคนดูเลยว่าทุเรียนนายดำโปรสามสามสามเนื้อข้างในจะเป็นแบบที่เขาคุยไว้หรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ต้องไปนอนฝันก่อนนะ
ดมไว้ก่อน
อืม จะนอนหลับปะเนี่ยวันเนี้ย โอเค และนี่ก็คือทุเรียนที่เราบ่มไว้นะคะ สองวันหลังจากที่ได้รับของแล้ว เราทำเป็นแบบแฉกๆสามแฉกอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไร สามเหลี่ยมแกะดูเนื้อข้างในสรุปแล้วเนื้อมันเริ่มเละแล้วทุกคนเนี่ยพลอยก็เลยตัดสินใจว่าทำคลิปรีวิวการแกะทุเรียนวันนี้เลย แล้วก็ลองหมุนๆดูนะ มันมีรอยแตกตรงนี้ด้วย นี่ ไม่แน่ใจว่ามันจะเละหรือไม่เละนะ ไป เดี๋ยวไปแกะกันเลยดีกว่า พลอยลองชั่งแล้วนะ ทุเรียนสองลูกนี้รวมกันแล้วหนัก สองจุดห้า กิโลกรัม เท่ากับว่าเราก็ซื้อมาในราคาโลละ
โลละร้อยห้าสิบกว่าบาท
โอ้ย
ร้อยห้าสิบเอ็ด
อาจจะอร่อยก็ได้ เขาปอกยังไงอะ เฮ้ยเดี๋ยวเราเขาลองแหกตรงนี้ก่อนได้ปะเนี่ย เคยดูคลิปมาเขาบอกให้ตัดตรงตัวตรงนี้ออกก่อน เนี่ย แล้วมันก็จะปอกง่าย เฮ้ย อือหือ จะบอกว่าเปลือกมันบางมาก ดูดิ เฮ้ย สวยอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย คือจริง ทรงมันไม่สวยก็จริง แต่ว่าเนื้อมันแน่นมาก ดูดิ เนื้อมันโคตรแน่นเลยอะ
ผ่าสองลูกเลยปะเนี่ยหรือลูกเดียว
สองเลยจ้า สู้ชีวิตมากครับตอนนี้ สู้ชีวิตกับเปลือกทุเรียน เปลือกมันเปลือกมันบางมาก แล้วก็เนื้อมันอะเต็มเลยอะภูมันอะเต็มเปลือกเลยเนาะ อิช อิช โหยดูสิ ไม่เคยกินทุเรียนแบบเนื้อเต็มแบบนี้เลยเนาะ โอ้ย ไม่อยากเห็นหน้าเราบ้างเหรอ และนี่ก็คือทุเรียนนายดำที่เราแกะเปลือกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าภูใหญ่มาก และทุเรียนของเขาว่าเปลือกโคตรบางพลอยลองเอาเนื้อล้วนที่แกะมาแล้วไปชั่งกิโลแล้วนะคะ สรุปแล้วได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาลองชิมเนื้อแล้วนะคะ ว่าเนื้อจะหวานไหม แล้วก็เม็ดจะใหญ่หรือเปล่า นี่เลยนะคะ ภูใหญ่มาก ก็จะบอกว่าภูสวยทุกภู แต่ว่าจะมีตรงที่ว่าเปลือกมันแตกอะ่ะ มันจะเป็นดำๆแบบนี้ นี่ แล้วก็พลอยน่าจะเก็บนานไปใช่ไหม มันเริ่มแบบออกแดงๆแบบนี้แล้วอะแต่ว่าเนื้อยังโอเคอยู่นะ ให้ดูเนื้อนะทุกคน คือประทับใจมาก ประทับใจตรงที่เปลือกบางแล้วแบบเนื้อแน่นๆเลยอะเห็นไหม อ่ะ ชิมกันเลยดีกว่า อุ้ย เป็นเนื้อไก่ฉีกอะทุกคน ดูสิ เฮ้ย โคตรตากเลยอะ อืม กำลังดี คือยังไม่เละมาก ให้ทุกคนดูเนื้อนะคะ เนื้อแบบนี้ อืม เม็ดน้อย เม็ดคือน้อยมาก ทุกคน เม็ดแค่นี้เอง อือหือ หวาน หวานนุ่มละมุนมาก อืม เผื่อใครไม่รู้นะคะว่ามันจะเละหรือว่ามันไม่เละยังไง เดี๋ยวลองเอาช้อนกดให้ดู อันนี้เนื้อยังแข็งอยู่นะคะ ช้อนยังกดไม่ค่อยเข้าเลย เนื้อใกล้ฉีกนะคะทุกคน เดี๋ยวชิมก่อน อุ้ยดูสิ เนื้อคือดีมากแม่ อือหือ อือหือ อร่อยจริง อืม อันนี้พลอยบ่มไว้ประมาณสามวันนะ มันก็เลยจะออกเละๆหน่อย แต่ก็ยังถือว่าเป็นเนื้อไก่ฉีกอยู่ เดี๋ยวเราจะมาลองลูกเล็กนะ ลูกสุดท้ายลูกที่สองที่พลอยแกะ เห็นไหม มันจะสุกเลยแหละลูกเนี้ย เหมือนเราบ่มไว้นานจัด อืม เนื้อยังหวานอยู่ สรุปแล้วนะคะ การสั่งทุเรียนออนไลน์ครั้งแรกของพลอยก็ได้ผลดีงามค่ะ แต่มีข้อติอยู่นิดนึงก็คือลูกใหญ่จะหวานกว่าลูกเล็ก ลูกเล็กจะออกไปเนื้อจืดๆนิดนึง แต่ถ้าไม่แตกนะพลอยว่าน่าจะโอเคกว่านี้เลย แบบนี้ก็โอเคแล้ว ถ้าเกิดใครอยากลองกินนะคะ ไปสั่งได้เลยที่เพจทุเรียนนายดำ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นการรีวิวเอง รีวิวโดยใช้เงินตัวเองล้วนๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้พลอยชิมหรือว่าทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง PLOY TOGO ไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆที่ชอบทุเรียนดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าพลอยจะเอาอะไรมารีวิวอีก สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย